สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมเซลเอจัดให้นะครับ ก็วันนี้จะมาแจ้งข่าวสารนะครับโปรโมชั่นประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับของ รถแท็กเตอร์นะครับคูโบต้านะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูลนะครับ ก็วันนี้จะมา แจ้งข่าวสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ มีรายละเอียดเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ก็จะมา แจ้งนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับของแท็กเตอร์นะครับ อ่ะก็ต้องบอกนะครับ ในวันนี้เราก็มาไลฟ์กันในช่วงเวลาสักประมาณบ่ายบ่ายสามโมงนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะยินดีกับผู้โชคดีนะครับ ทุกท่านนะครับ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็ ซื้อหวยรวยเบอร์นะครับ <laughs> ก็ มาดูไลฟ์สดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปพบกับ การเช็ครางวัลนะครับ <laughs> ของประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผม รายละเอียดของแท็กเตอร์นะครับ วันนี้นะครับก็จะแจ้ง เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่งแล้วก็เป็นวันเริ่มต้นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ ของทางคูโบต้าเจริญชัยเรานะครับ ก็ต้องบอกว่า ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดือนมกราคมนะครับ ดีกว่าเดือนมกราคมยังไงบ้างนะครับ ก็ หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับรถแท็กเตอร์รุ่น B นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รุ่น L นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ารุ่น เอ็ม ยู นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ารุ่น เอ็ม ยู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ รุ่น M นะครับ ดาวเริ่มต้นที่มันก็จะมีแตกออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ็ม หกสิบสอง นะครับ สามารถดาวเริ่มต้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ หรือนะครับรุ่น M ใหญ่ๆนะครับ ก็ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม อ่าซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ อ่ามีข่าวสารแจ้งมาว่าก็จะมีในรายละเอียดของการผ่อนชำระนะครับ คือคูโบต้าช่วยผ่อนนะครับ ตอนนี้นะครับคูโบต้าช่วยผ่อนยังมีต่อเนื่องนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคมนะครับ ก็คูโบต้าช่วยผ่อนนะครับ ค่างวดนะครับ รุ่นนะครับ เฉพาะรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด และ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แล้วก็ตัวตู้แอร์นะครับ สามรุ่นนี้นะครับคูโบต้าช่วยผ่อนมูลค่า หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทช่วยยังไงก็จะไปช่วยในค่างวดของคุณลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น รูปแบบการผ่อนชำระที่มีงวดย่อยนะครับ รูปแบบชำระที่ไม่มีงวดย่อยนะครับ ถ้าเป็นรูปแบบที่มีงวดย่อยนะครับ ปกติเราจะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทนะครับ ก็คูโบต้าจะช่วยผ่อนงวดย่อยนะครับ เดือนละ สองพัน บาท สามเดือนนะครับ เป็นมูลค่า หกพัน บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าผ่อนชำระแบบรายปีไม่มีงวดย่อยนะครับ ทางคูโบต้านะครับ ก็จะไปช่วยผ่อนในงวดแรกให้กับคุณลูกค้านะครับ มูลค่า หกพัน บาท เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเฉพาะนะครับ รถแท็กเตอร์ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ แล้วก็ แอล ห้าสิบ ตู้แอร์นะครับสามรุ่นนี้เท่านั้นนะครับส่วนแท็กเตอร์รุ่น L นะครับแท็กเตอร์รุ่น L ตอนนี้ก็ ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในโปรโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะเป็นโปรที่ ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งออกล่าสุดเลยนะครับ <coughs> แล้วก็รูปแบบการผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุดที่ แปด ปีนะครับในรูปแบบปกติแต่ถ้าลูกค้าต้องการรูปแบบ สิบ ปีนะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับเราก็จะคำนวณรูปแบบ สิบ ปีให้กับลูกค้าได้นะครับหรือเราเรียกว่ารูปแบบบอลลูนนะครับ ก็ทำให้ค่างวดยาวไปอีกนะครับทำให้งวดแต่ละปีก็ถูกลงนะครับต้องบอกว่างวดแต่ละปีเราก็จะถูกลงนะครับ อ่า ซึ่งนะครับอ่ารุ่น B นะครับต่อไปเป็นรุ่น B นะครับรุ่น B นี่คือจะดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น บี สองหนึ่ง บี สองสี่ บี สองเจ็ด นะครับจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด อ่าสามแรงม้านะครับ อ่ารุ่นย่อยนะครับซึ่งก็จะมี บี สองหนึ่ง จะมีสองแบบนะครับที่เป็นแบบ อ่ารูปแบบล้อแคบแล้วก็รูปแบบล้อมาตรฐานนะครับ ถ้าเป็นตัว สองสี่ นะครับ สองสี่ ก็จะมี รูปแบบเดียวเลยนะครับ สองสี่ และ สองเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เริ่มอากาศนะครับ ผมว่าน่าจะเข้ากับอากาศหน้าร้อนแล้วนะครับ จะเย็นเฉพาะตอนเช้าๆนะครับตอน สายๆมาก็อากาศ ร้อนต้องบอกว่าร้อนร้อนมากนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นกิจกรรมไลฟ์สดของทางคูโบต้าเจริญชัยสาขาเลี่ยงเมืองเรานะครับที่มาไลฟ์สดข่าวสารโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ทำไร่มันนะครับ ในเดือนนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับในเดือนกุมภานี้กลับมาแล้วนะครับกลุ่มลูกค้าที่ทำไร่มันเกินสิบไร่ขึ้นไปนะครับหรือลูกค้าที่ทำไร่ข้าวโพดนะครับเกินสิบไร่ขึ้นไปนะครับ สองกลุ่มนี้นะครับตอนนี้สามารถ ทำแบบ ผ่อนชำระรายปีครั้งเดียวได้เลยนะครับแบบไม่ต้องมีงวดย่อยนะครับ สามารถผ่อนรายปีครั้งเดียวได้เลยนะครับอ่าสำหรับกลุ่มลานมันนะครับที่ทำ ไร่มันสิบไร่ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไร่ข้าวโพดสิบไร่ขึ้นไปนะครับถึงจะเข้าเกณฑ์นะครับ ทำรูปแบบผ่อนรายปีไม่มีงวดย่อยได้นะครับอ่าแต่ถ้ายังไม่ถึงนะครับแต่ถ้ายังไม่ถึง อ่าเราปลูกมันไม่ถึงสิบไร่นะครับตอนนี้เราปลูกมันแค่ห้าไร่อย่างเงี้ยครับก็ ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์นะครับแต่ก็จะมีส่วนลดดอกเบี้ยให้ห้าสิบสตางค์นะครับสำหรับกลุ่มมันนะครับส่วนกลุ่มข้าวโพดยังไม่มีนะครับอ่าก็จะเป็นโปรพิเศษนะครับ ต้องบอกว่ากลับมาแล้วนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะ ช่วยให้เกษตรกรสามารถผ่อนรูปแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้นะครับแต่ก็ต้องเช็คสิทธิ์กันเข้ามานะครับว่าลูกค้าอยู่ในเงื่อนไขไหนแล้วก็อยู่ในกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ อ่าก็จะแตกต่างกันไปตามเงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็ยังคงมีนะครับ เค เอ็ม Package หนึ่ง ปีก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับซึ่งเมื่อเดือนกุมเดือนมกราคมนะครับของรุ่น L เราจะ ดาวเริ่มต้นกันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เดือนนี้ขยับลงมานะครับอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลับมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับก็จะทำให้ค่างวดของคุณลูกค้า ไม่ใช่ค่างวดจะทำให้อัตราการดาวของลูกค้าจ่ายเงินดาวน้อยที่สุดนะครับ ถ้ามีสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ลูกค้าเก่านะครับหรือว่าสิทธิ์พวกเทิร์นรถพวกอะไรต่างๆนะครับทำฟรีดาวได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่านะครับเกรด A เกรด A บวกนะครับรุ่น L นี่คือฟรีดาวได้เลยนะครับ หรือทุกรุ่นนะครับ สองกลุ่มนี้นะครับกลุ่มเกรด A บวกและกลุ่มเกรด A นะครับสามารถฟรีดาวรถแทรกเตอร์ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ อ่าถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าก็จะมีช่วยดาวอ่าโปรโมชั่นช่วยดาวพิเศษนะครับสินลูกค้าเก่าแล้วก็เงื่อนไขส่วนลดดอกเบี้ยนะครับตามเกรดของคุณลูกค้านะครับซึ่งส่วนลดดอกเบี้ยก็จะมีส่วนลดอยู่ทั้งหมด ประมาณห้ากลุ่มนะครับห้ากลุ่มลูกค้าตามเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกรด A บวกนะครับส่วนลดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเกรด A ส่วนลดดอกเบี้ยบาทหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับแล้วก็เกรด B ส่วนลดดอกเบี้ยหนึ่งบาทนะครับเกรด B เอ่อเกรด C เกรด D นะครับก็ส่วนลดดอกเบี้ยห้าสิบสตางค์นะครับหรือจะเป็นลูกค้า Loyalty นะครับ Loyalty คือลูกค้า ที่ยังไม่ถึงเกณฑ์การผ่อนชำระอ่า อ่ายังไม่ยังไม่เข้าเกณฑ์การจัดเกรดนะครับก็จะตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับลูกค้าเพิ่งออกรถไปไม่ถึงสองปีนะครับอันนี้ยังไม่ขึ้นเกรดนะครับก็แต่เราก็ยังสามารถ จัดกลุ่มลูกค้านี้เป็นกลุ่มลูกค้า Loyalty ได้นะครับก็จะมีส่วนลดให้นะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือกลุ่มลูกค้าที่เช่าซื้อ ผ่านช่องทางสินเชื่ออื่นหรือเงินสดนะครับ ยกตัวอย่างซื้อสด ไปนะครับไม่ขึ้นเกรดของ leasing แน่นอนครับแต่นะครับลูกค้ายังสามารถทำเป็นลูกค้าเก่าและลูกค้ากลุ่ม Loyalty ได้นะครับซึ่งกลุ่ม Loyalty นะครับก็ใช้เป็นสำเนาหน้าเล่มนะครับมาแนบประกอบในการยื่นลูกค้าก็จะได้ส่วนลดดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับของแทรกเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าในเดือนนี้ก็ถือว่าดีกว่าเดิมนะครับมันต้องดีกว่าเดิมนะครับ อ่านะครับช่วยดาวเดือนนี้นะครับ ยังเหมือนเดิมเท่าเดือนที่แล้วนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่าแต่ละรุ่นมีช่วยดาวแตกต่างกันมันจะแตกต่างกันนะครับเนื่องจากแต่ละรุ่นช่วยดาวจะไม่เท่ากันนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการ เทรดอินนะครับ ลูกค้าที่ต้องการเทรดอินก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้นะครับ เราก็จะมีทีม คูโบต้านะครับ เข้าไปตีประเมินราคาให้กับคุณลูกค้านะครับให้ราคาสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถ แทรกเตอร์ turn รถ แทรกเตอร์นะครับรถเกี่ยว turn รถเกี่ยวนะครับ ก็แจ้งความประสงค์กันเข้ามาได้นะครับ ทุกรูปแบบตอนนี้นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุด แปด ปีนะครับ แล้วก็ทำแบบบอลลูนผ่อนได้ สิบ ปีนะครับ วันนี้ก็จะมีทีมช่างนะครับ เข้ามา training โดรนกันนะครับ เป็นโดรนการเกษตรนะครับ อย่าลืมนะครับ กลุ่มลูกค้าที่ ทำไร่มันเกิน สิบ ไร่ขึ้นไปนะครับ เดือนนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับ ทำ ผ่อนรูปแบบรายปีไม่มีงวดย่อยได้นะครับ กลุ่มไร่มันและไร่ข้าวโพดนะครับ สามารถทำรูปแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ในปีนี้ทั้งปีก็ยังคงมีชุด ฟรี เค เอ็ม Package นะครับ หรือชุดบำรุงรักษา หนึ่ง ปีนะครับ ตารางการเปลี่ยนถ่ายก็ตามระยะของของแต่ละรุ่นนะครับ ก็ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเป็นรุ่น L ก็ หนึ่ง ปีหรือ หกร้อย ชั่วโมงนะครับ เป็นอะไรแพ็กเกจบำรุงรักษา หนึ่ง ปีนะครับ ให้กับคุณลูกค้า ส่วนการรับประกันสินค้าก็แล้วแต่รุ่นนะครับ หลักๆเราก็จะรับประกันสินค้ากันที่ สอง ปีนะครับ อ่า อ่า แล้วก็เนี่ยครับเป็นส่วนลดดอกเบี้ยต่างๆ ลูกค้า turn นะครับ เอารถแทรกเตอร์มา turn รถเกี่ยว เอารถเกี่ยวไป turn รถขุดอะไรต่างๆนะครับ สินลูกค้าเก่านะครับ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับอ่า สนใจรายละเอียดของสินค้าช่องไหนช่องทางไหนก็แจ้งความประสงค์มาได้นะครับ เราก็จะมีที่ปรึกษาการขายนะครับ อของ แต่ละพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าคูโบต้าเจริญชัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเลี่ยงเมืองสาขาชยางกูลนะครับ จะใช้ ที่ปรึกษาการขายชุดเดียวกันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมดตอนนี้ เจ็ด ท่านนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแทรกเตอร์รถเกี่ยว รถขุด รถดำนา โดรนการเกษตรนะครับ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับของ เครื่องอัดฟางคูโบต้า เอช บี หนึ่งสามห้า นะครับ อ่า เอช บี หนึ่งสามห้า ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่ากลับมาสภาสภาวะปกตินะครับ คือนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน ผ่อนชำระสูงสุด สาม ปีนะครับ รูปแบบการผ่อนจะมีตั้งแต่รูปแบบราย หก เดือนครั้งมีงวดย่อยนะครับ ในการดาวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งแสน ถ้าต้องการผ่อนแบบรายปีนะครับ ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ที่ สาม ปีนะครับ หรือลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์เข้ากับตัวรถนะครับ ซื้อพร้อมกันได้เลยนะครับ เราก็จัดเข้าในสัญญาเดียวกันได้นะครับ ก็แจ้งความประสงค์มานะครับผม แล้วก็ในเดือนนี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมนะครับที่ ม.อุบลนะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จะเป็นงานเกษตรอีสานใต้นะครับ เกษตรอีสานใต้ก็จะมี ต้องบอกว่ามีนวัตกรรมเกษตรอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในกิจกรรมในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ไปเจอกับพวกเรานะครับคูโบต้าเจริญชัยได้นะครับ ที่บูธนะครับ จุดเดิมเลยนะครับ ตรงบริเวณทางเข้านะครับ เราจะเอาสินค้านวัตกรรมต่างๆ ไปโชว์ให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ที่ มหาวิทยาลัยอุบลนะครับ ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นะครับ ก็เก้า เก้าวัน สิบ วันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี ที่ปรึกษาการขายนะครับ แต่ละสาขาหมุนเวียนกันเข้าไปคอยให้บริการคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะมีโดรนการเกษตรเข้าไปทดลองบินอะไรต่างๆนะครับ แทรกเตอร์ รถเกี่ยว รถขุด เครื่องอัดฟางอะไรต่างๆนะครับ เอาไปโชว์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ไปพบกับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ที่ ต้องบอกว่าเป็นเกษตรยุคใหม่นะครับ เกษตรที่ มีใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ส่วนเอกสารนะครับ ในการส่งประเมินสินเชื่อนะครับ ทุกวันนี้เราจะมีช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางแฟนเพจ ช่องทางเฟซบุ๊กนะครับ YouTube นะครับ ไลน์ หรืออะไรต่างๆที่สื่อสารกันได้นะครับ เป็นช่องทางออนไลน์ สามารถนะครับลูกค้าส่งเอกสารผ่านประเมินนะครับ ผ่านทางไลน์ได้ ผ่านทาง Facebook ได้ Messenger ได้นะครับ คือถ้าเกิดลูกค้าต้องการส่งประเมินสินเชื่อนะครับ ตอนนี้เราจะมีช่องทาง แจ้งก่อนในส่วนของทางสินเชื่อนะครับ ตอนนี้เขาจะมีเว็บไซต์นะครับ Leasing นะครับ สยามคูโบต้า Leasing นะครับ ผ่านคูโบต้า Leasing นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ของทางสยามคูโบต้า Leasing นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาได้นะครับ เขาจะมี เป็นการคำนวณค่างวดเบื้องต้นนะครับ ต้องบอกว่าเบื้องต้นนะครับ บางทีเข้าไปดูแล้วต้องการคำนวณงวดรุ่น แอล สี่สิบ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เข้าไปคลิกดูได้นะครับ ลองเข้าไปกดเล่นดูได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ ในช่องทางออนไลน์นั้นได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งก็จะมีระบุเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับต้องการรถรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ กรอกข้อมูลในนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีข้อมูลลิงก์เข้ามาในระบบ Smart App นะครับ ของทางเซลล์พี่ๆแต่ละท่านนะครับ ซึ่ง สามารถเข้าไปคุยรายละเอียดเบื้องต้นเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งประเมินผ่านทางช่องทางออนไลน์นี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เพิ่ม ความสะดวกสบาย เพราะว่าทุกวันนี้ก็จะเป็นการ ใช้งานพวก สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆ หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับของทางสยามคูโบต้าลีสซิ่งที่เขาเพิ่มช่องทางออกมานะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองก็จะเป็นผ่านแอปพลิเคชัน เอช เค แอล Mobile นะครับ ก็สามารถยื่นประเมินออนไลน์ผ่านทางนั้นก็ได้นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราเริ่มจะมีการปรับในรูปแบบของ การส่งประเมินให้ รวดเร็วขึ้นให้ง่ายขึ้นออกผลเร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เกษตรกร เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ช่องทางออนไลน์เราก็จะมีต้องบอกว่า <coughs> มีข้อมูลต่างๆนะครับ อยู่ในนั้นมากมายเลยนะครับผมอ่าอันนี้คือในส่วนของทาง leasing นะครับ ส่วนถ้าติดต่อผ่านเซลล์โดยตรงนะครับ ตอนนี้สามารถส่งเอกสารผ่านประเมินทางทางไลน์ได้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นกลุ่มลูกค้าเกษตรกรนะครับ ผู้ซื้อนะครับ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการแนบส่งประเมินนะครับ หลักๆ ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับหนึ่งบัตรสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สำเนาเอกสารแสดงรายได้นะครับ เช่นนะครับ เอกสารแสดงที่ดินทำกินนะครับ หรือ หนังสือขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ เล่มเขียวก็สามารถเอามาแนบยื่นส่งประเมินได้ส่งเป็นเป็นเอกสารประกอบนะครับ ก็หรือเอกสารอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าสามารถ แสดงรายได้เพิ่มเติมได้ก็แจ้งเข้ามานะครับ ก็อัดเข้ามาเลย มีอะไรก็ส่งมาเลยนะครับ ก็จะทำให้การ ตรวจประเมินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือกลุ่มลูกค้าเกษตรกร แต่ถ้าเป็นกลุ่มพนักงานบริษัทนะครับ ก็ หลักฐานใกล้เคียงกันนะครับ มีบัตรประชาชน มีทะเบียนบ้าน มีหนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนนะครับ แล้วก็เอกสารแสดงรายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการมีใบพาณิชย์นะครับ มีหนังสือขึ้นทะเบียนนะครับ อันนี้คือเอาเนี้ยเนี่ยประกอบได้เลยนะครับ ซึ่งก็ จะใช้คนค้ำประกันอยู่ที่หนึ่งคนนะครับหนึ่งคนอายุไม่เกินหกสิบปีนะครับ เป็นบุคคลนอกครอบครัวนะครับ เอกสารเหมือนกันเลยกับผู้ซื้อนะครับ ใช้แค่ผู้ค้ำประกันหนึ่งท่านนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขยกเว้นคนค้ำประกันนะครับ เงื่อนไขยกเว้นคนค้ำประกันจะ ถ้าเป็นแทรกเตอร์นะครับ จะดาวเริ่มต้นที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นคนค้ำประกันก็คือไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ อันนี้คือกรณียกเว้นคนค้ำประกันนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางคูโบต้าลีสซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ลงไปตรวจประเมินแล้วก็อาจจะขอคนค้ำเพิ่ม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางลีสซิ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเกณฑ์การดาวน์ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะครับของแทรกเตอร์นะครับ ส่วนของรถเกี่ยวก็จะเป็นเกณฑ์การดาวน์ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็กลุ่มเกรด A บวกเกรด A นะครับ ไม่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เกรด B นะครับ สามกลุ่มนี้ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับ อนุมัติไปนะครับ กลุ่มลูกค้าเก่าตรวจสอบก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับ ก็รู้ผลได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ลูกค้ารถเกี่ยวอ่ะขออนุญาตแจ้งเรื่องรถเกี่ยว ด้วยละกัน เนื่องจากรถเกี่ยวช่วงนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นเป็นช่วงที่ ได้โปรโมชั่นเยอะที่สุดในรอบปีนะครับ ก็เห็นตัวเลขหกหลักได้เลยนะครับรถเกี่ยวนะครับก็ช่วยดาวเป็นแสนเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะครับเพราะแต่ละรุ่นได้อีกตัวช่วยดาวแตกต่างกันไปครับ นะครับผม แต่ของรถไถก็ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับรุ่นที่ได้เยอะสุดก็น่าจะเป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ นะครับตามรุ่นเลยนะครับแต่ก็ สามารถให้ลูกค้าผ่อนชำระได้ยาวๆนะครับแปดปีนะครับหรือจะผ่อนชำระแบบบอลลูนสิบปีก็สามารถทำได้ก็แจ้งความประสงค์กันเข้ามานะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับกับกิจกรรมนะครับ ไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันอีกทีวัน วันที่สามคือวันเสาร์นะครับก็จะเป็นกิจกรรมไลฟ์สดของทาง รถขุดนะครับก็จะมาแจ้งข่าวสารรถขุดก็มีการปรับนะครับเดือนนี้ต้องบอกว่าปรับ ทุกรุ่นเลยเกือบทุกรุ่นเลยนะครับจะมีแท็กเตอร์กับ รถขุดนะครับส่วนรถเกี่ยวก็ มกราไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ ก็ขยับมาเป็นกุมภาก็อาจจะมีการลดลงนิดหน่อยครับเงินช่วยดาวก็อาจจะปรับลงนิดหน่อยครับอ่าไม่เยอะมากนะครับแต่ก็ยังถือว่าได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นรถขุดก็ อ่าแจ้ง คร่าวๆนะครับดาวน้อยกว่าเดิมนะครับทุกรุ่นเลยนะครับรถขุดก็ไปเจอกันกับเซลล์นุกกับเซลล์อเล็กนะครับในวันเสาร์ ที่สามนะครับก็เดี๋ยวจะมา ไลฟ์สดนะครับแจ้งข่าวสารของรถขุดด้วยนะครับในวันเสาร์ที่สามนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ งานเกษตรอีสานใต้นะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับก็เราจะทางคูโบต้าเจริญชัยเราจะนำสินค้าทุกผลิตภัณฑ์นะครับไปโชว์ที่ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับงานเกษตรอีสานใต้นะครับไปพบกับบูธต่างๆได้ไปพบกับกิจกรรมมีของแจกมีอะไรต่างๆนะครับค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้นะครับผมเซลเอจัดให้นะครับก็ต้องขออนุญาต ปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันอีกทีวันเสาร์นะครับกิจกรรมการไลฟ์สดของรถขุด นะครับผม โอเคครับฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จะมีที่เบอร์ที่ปรึกษาการขายอยู่ในเพจเราทุกท่านเลยนะครับผม ครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ